สวัสดีครับ หาอยู่หากินตามประสาครับ
ปลาได้กินธรรมดาครับ
มื้อนี้สิพามาใส่เบ็ดคันครับเหยื่อเขียดครับ
ได้ ท่านครับเรือเสียครับ
เบ็ดคันเราก็เฮ็ดเองแบบอันนี้เลยครับเฮ็ดแบบนี้เลย
ให้เสียเลย
เป็นตัดไม้มาซื่อๆนี่ตัวเบ็ด
ไปตัดใหม่เจซี
เพราะว่า
เดี๋ยว
น้องเพิ่นมาตีเบ็ดฝรั่งตีเบ็ดบ่คอแล้วมันได้
มันได้
โตใหญ่ครับโลกว่าเลยเพิ่นว่ามันยังหลายโตสวบอยู่
มันแล้วแต่
ผมก็เลยลองสิมาลองอันนี้ลองลองใส่เบ็ดเบิ่งเหยื่อเขียดครับเขียดเอามาให้
มันใจ เกลียดน้องอ่ะ
เพิ่นเบิ่งแหน่นี่ครับเขียด
อืมครับเกลียด
มีหาได้สี่โต
หาดีดู
ก็สิใส่สี่โตนี่แหละครับ
มันใช่ที่ตัวนี้ครับ
ลอง ติดตามชมนำกันเบิ่งเด้อครับว่าสิเป็นจั่งใด
เป็นทางไหนมา
ลุ้นนำกันเลยครับ ครับ
ดีครับปักโอน
ใส่ใส่ตื้นๆนี่พอลองใส่ลึกบ่
ยังไม่จับปักโอน
ไปใส่ลึกๆมันก็น่าคันนี่
เด็ก
ใส่มันกลางนี่เลยล่ะครับ
เด้อไอ้ตุ๊กเด็ก
มันจังเห็นง่าย <laughs> ปลา ลงเลิกโพด นี่ครับ ประมาณนี้ละ ไปขั้นที่สองเลยครับ
จะเอาออกด้วยกันไอ้ตุ๊กเบ็ด มากเบ็ดก็เปิด
นี่ครับ ขั้นที่สอง
สองอันบอก
ครับ ไปขั้นต่อไปเลยครับ
ไอ้เด็ก
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
ไอ้เฮ็ดเอง
ขั้นที่สามเฮา ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองอยู่ฝั่งพุ่นเดี๋ยว ไปต่อขั้นสุด
ถูกสะผม
ครับ ขั้นสุดท้ายเรียบร้อยครับ มาลุ้นนำกันเบิ่งครับ เด็กๆสิมายามเบิ่งอีกรอบหนึ่งอยู่ดอก
พ่อแบง พ่อแบงคุณถ่ายรูปทุกคุณ
บรรยากาศครับช่วงแลงหกโมงแลงครับอยู่ทุ่งนา
เดี๋ยว
เป็นโลกาครับ
ครับ
อากาศ
ครับ
ครับผม ก่อนที่ไปยามกะ มาหาเหยื่อกันก่อนครับ เพื่อมันเพื่อมันหลอนนะครับ นี่ครับพอแล้วตัวหนึ่งเขียดหมู พู้นเห็นอีกตาหนึ่งแล้วครับ เผื่อมัน หลอน ไปครับโดดเข้าป่าไปแล้ว นี่อีกตัวหนึ่งครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้แคะแห้งครับ หาเบิ่งอีกก่อนครับ เผื่อมัน เบ็ดเฮาสี่หลังขึ้นคือสิบ่หลอนหลายหลังดอก จับไปจักตัวสองตัวก็พอแล้วล่ะ อยู่ในตะกร้าพี่เขียดหมู แนะแนะโอ้ย บ่ทันมันเลย ไวแห้งครับ เห็นตามันเนี่ยบ่เป็ก บ่เห็นเลย ครับได้เหยื่อตัวเดียวครับไปเปลี่ยน ไปซ้ำนี่ล่ะ แฉะแห้ง ครับบ่ได้เลย พอไฟซื้อแล่นเจิดหนี้ เดี๋ยวไปไปลุ้นนำกันครับ ว่าสิมีแต้มบ่ สี่สี่คันหนึ่งดอก คือยังได้ยินเสียงเสียงอีหยังโอ้ยปลากินอีหลี เสร็จแล้วครับแต้มแรก
พูดอีกคนนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาข้างก่อน ไปไป เหยื่อได้ตัวเดียวแต่ว่าปลากินสองคันเฉย เดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่ง นี่ครับ นี่ครับ นี่ แต้มแรก อึ๊บ ขึ้นมาอึ๊บ
อุ้ยตัวนั้นรุด
มามามาปลดฮะ
ตัวนั้นรุด
รุดอีหยังง่อยอยู่เทิง โอ้เหยื่อหลอนเบิดโอ้ปลาหลาย
ยังว่ามันหลายสิตัวไปเลย
อ๋อ ปลดปลดครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ แต้มแรกสวยเลย ปลดใส่ เอาเขียดออกมา
ซื้อมา ซื้อมาละ
เดี๋ยวปลด เอาเขียดใส่เหยื่อก่อน เบ็ดดวงใหญ่ปานนี้บ่ต้องห่วงดอก
อุ้ยกัดมือ
หลังนั้น ปลาฟูทั้งโขกเลย กินครับ นี่ครับ ตัวแรกครับ แต้มแรกใส่สวยเลยครับเดี๋ยวเก็บเก็บเฮา รุ่นต่อไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นได้ยังครับ นี่ครับ เบื้องหลังที่สองมั้ง เหยื่อตายบ่
มาให้
โอ้ ยังเต้นดีๆอยู่ครับ ไป หลังที่สามนี่ มีแต้มแน่นอนครับเห็นไกลๆเลย เดี๋ยวอาจไปทาง เดี๋ยว นี่ครับ ขึ้นมาพัน อยู่เทิงพี่เลยครับพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง <laughs>
อู้ตัวนั้นนำแห้ง
โอ้ แต่ว่ากระโตหน่อยกว่าเมื่อกี้อยู่ ก็แจ๋วอยู่ดอกรุ่นนี้ ไปเฮ้าปลด โอ้เหยื่อบ่มีหาเหยื่อมาใส่แล้วนี่ เจ้า ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ ยกขึ้น ครับเบิ่ง โอ้นี่ครับแขนเลย หมอนี่อยู่มสองมมสองนะครับแขนเล็กหน่อยมสอง เอา เรียบร้อย สองแต้มครับ เหยื่อเฮาก็เหลือสองตัวครับตัวนั้นก็เหยื่อหลอนครับ หลังที่สี่เหยื่อหลอน
แค่ปรุงอย่างนี้ได้ไปหาเหยื่อไหมแล้วไปหาเหยื่อไหม
เดี๋ยว อันนี้เอาไว้นี่ มาใส่หมองเก่านี่แล้วเป็กท่านมาใส่
มืออื่นบ่
แม่นเหลือสอง เหยื่อสองหลังเดี๋ยวมื้ออื่นให้น้อง ยามเบิ่งครับผมก็ คือสิบ่ได้เข้ามาดอก เพราะว่าสิออก เมื่อบ้านแล้ว แต่ว่าก็สุดยอดอยู่ครับ สองแต้มก็ได้เดี๋ยวมาสรุปก่อน เอาปลามาก่อน นี่ครับ ใส่สวยๆเลยครับสองแต้ม ตัวนี้แขนผมเลยอีกตัวแรก แจ๋วครับ คลิปนี้ก็คือสิพ่อซ้ำนี่แหละครับพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าสิได้ไปหาหยัง คลิปนี้ก็สวัสดีครับ